เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตศาสตราวุธของนักรบกล้าทหารกุรขากันนะคะ ที่เห็นด้านหน้านี้นะคะ ก็คือเป็นมีดคุคุริเป็นภาษาเนปาลีนะคะ ที่ทางเนปาลีหรือว่าคนเนปาลเนี่ยนะคะ จะนิยมเรียกว่าคุคุรินะคะ แล้วก็จะเป็นงานนะคะ เป็นงานที่ประดับด้วยหินนะคะ ซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของทางเนปาลเลยนะคะ คือเป็นประเทศที่มีแร่ธรรมชาติที่เป็นหินเยอะมาก เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นจากนะคะ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้เป็นขนาด สิบสาม นิ้วนะคะ ก็เป็นไซส์ใหญ่นะรอบนี้นะคะ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นล็อตล็อตแรกนะคะ เป็นล็อตที่เป็น ห้า เล่มนะคะ นำมาทีละล็อตละกันนะคะ เดี๋ยวจะได้สำหรับท่านที่แบบอยากเห็นในแต่ละเล่มนะคะ จะได้ดูไม่เยอะเกินไป ก็อ่ะโอเคเล่มที่หนึ่ง เล่มนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปลักษณ์แบบนี้ แต่ละเล่มนะคะ มีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกันนะคะ ก็เป็นงานประดิษฐ์มือนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นงาน handmade ทำมือหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่นะคะ ตรงนี้นะคะ แปด นิ้วนะคะ ตรงนี้วัดได้อยู่ที่ประมาณ ห้า นิ้วนะคะ นะคะ นี่ค่ะ โอเค และทุกๆด้ามนะคะ เราก็จะมี นี่ค่ะ เป็นมีดเล็ก เป็นมีดสั้นเล็กนะคะ นี่ค่ะ ที่จะมีอยู่ในเซตของเขาเลยนะคะ ก็เขาจะเอาไว้ใช้สำหรับลับมีดนะคะ เป็นการลับมีดใบใบมีดใหญ่นะคะ โอเค นี่เล่มที่หนึ่งนะคะ โอเค ถัดไปเล่มที่สามอาจจะไม่ได้เรียงเพราะว่าบางเล่มก็มีลูกค้ารับไปแล้วนะคะ ก็นี่ก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งสำหรับคนที่ชอบถูกโฉลกกับสีน้ำเงินนะคะ ก็จะเป็นธีมแบบน้ำเงินเลยนะคะ ด้านหลังเป็นหนังนะคะ ตรงนี้ก็เป็นงานประดิษฐ์มือนะคะ แล้วตรงนี้เป็นด้ามจับไม้ นี่ค่ะ แล้วก็มีมีดเล็กให้ด้วยนะคะ เป็นสเปคเดียวกันหมดเลยนะคะ จริงๆมีดกุลขาหรือว่ามีดคุคุริก็จะมีหลากหลายดีไซน์เหมือนกันนะคะ แต่ว่าที่ลูกค้าชอบมากเลยก็คือเป็นงานที่ประดับด้วยหินนะคะ จริงๆก็จะเป็นแบบ signature ของเขาเลยก็มีเป็นแบบเป็นเอ่อเป็นแบบกำมะหยี่ เป็นแบบหนังนะคะ หนังบัว หนังควายเผือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีหลากหลาย นี่ก็จะเป็นออกแนวแบบ turquoise นะคะ สีสีเขียวนะคะ สีสี turquoise นะคะ นี่ ตรงนี้เป็นนกยูงค่ะ ตรงนี้เป็นนกยูง นี่ค่ะ และสีขาวค่ะ นี่ นี่ค่ะ ก็มีมีดสั้นด้วยสองเล่ม ท่านที่ชมจากทาง YouTube นะคะ ก็จะสนใจสั่งซื้อก็แวะเข้ามาที่เฟซได้นะคะ แล้วก็เข้ามาค้นหาคำว่า Stupa นะคะ หรือว่าเดี๋ยวอาจจะฝากลิงก์ไว้อยู่ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ นี่เป็นเบอร์เจ็ดค่ะ นี่ค่ะ
Doing this, there were times where the got in the way, but I just never stopped training. And I feel like that part of it, just continuing to grind and the discipline is what actually got me through those lows and tough times.
หมายเลขเจ็ดค่ะ สนใจหมายเลขไหนก็แจ้งนะคะ หมายเลขมาได้นะคะ นี่เป็นมีดเล็ก นี่ค่ะ รอบนี้ก็มีมีมา สิบแปด เล่มนะคะ ก็ทยอยออกไปบ้างแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมาอัปเดตกันเรื่อยๆแล้วกันนะคะ สำหรับท่านที่กำลังมองดูอยู่ว่าอันไหนว่างบ้างนะคะ ก็รอบนี้ก็คือนำมาโชว์ให้ก่อน ห้า เล่มนะคะ จะได้แบบเลือกจากเซตนี้นะคะ ถ้าอย่างไรแล้วก็ลองติดตามกันเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ สำหรับราคานะคะก็เป็นราคาเล่มใหญ่จะอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ นี่เลย เราก็จะมอบพร้อมกับการแพ็คห่อไปให้ พร้อมกับผ้าห่อมงคลนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ